ยังไม่ให้กูได้พูดหรือยัง กูได้พูดกับมึงหรือยังว่ากูยังไม่ให้มึงพูดดีๆนะเว้ยจ่อยนะกูโมโหนะเว้ยพูดอย่างนี้นะ
พูดดีอยู่พูดดีอยู่
กูยังไม่ได้พูดว่ายังไม่ให้กูไม่โกงแต่ถ้าเขาจ่ายกูกูจ่ายมึง
โอเคไม่โกงไม่โกงแล้วก็ลูกพี่จ่ายเมื่อไหร่ก่อน
เขายังไม่ให้กูไง
อ้าว
อ้าวก็ยังไงอ่ะ
ถ้าลูกพี่ไม่จ่าย
เอากูยังไม่ได้จ่ายเขาไม่ให้กูไง
โอเคนะ
เอ้ยเอาดีๆนะเว้ย
แล้วผมรอได้ลูกพี่จะจ่ายเมื่อไหร่บอกผมได้ไหม
กูให้จ่ายเข้าจ่ายกูวันนั้นกูจ่ายมึงวันนั้นแค่นั้นแหละ
อ้าว
เอาดีๆนะเว้ยคุยกับกูต้องคุยให้มันมีหลักฐานนะเว้ยไม่ใช่ว่าคนนั้นให้ออกคนนี้ไม่ออกไม่เอานะ ไปกลับ แค่นี้เราก็ไม่คุยกับคนประเภทแบบไม่คุยไม่รู้เรื่องกูไม่คุย
อ้าวลูกพี่จะให้เมื่อไหร่ผมอยากรู้
กูไม่ตอบกูไม่ตอบว่าจะให้วันไหนเขาให้กูวันไหนกูให้มึงวันนั้น จบแค่นี้
อ้าวเขาก็ให้ไปแล้ว
เขาให้มาวันไหนอ่ะ
วันที่ผมไม่ออกมาเนี่ย
ไม่มีไม่มีเงิน25 ออกถามช่างแมวว่า25สำโรงออกหรือยัง
ลูกพี่นะทำไม ถามไปแล้วผมเมื่อก่อน
ไม่มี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 
คุยกับเขานู่นน่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ให้มั่งวันนั้นแหละ ผมไม่มีปัญหากูตั้งใจ
โอเคถ้าไม่ให้ก็ โอเคโอเค โอเค โอเค ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
เขาก็จ่ายไปแล้ว